สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูสิริมัตยาโรจนกสินารายณ์นะคะ ครูสาขาวิชาการตลาดนะคะ จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่อง แนวกรอบแนวคิด ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในการเริ่มต้นประกอบธุรกิจนะคะ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้ธุรกิจเราจะเห็นเกิดขึ้นมากมายนะคะ ในไม่ว่าจะโลกออนไลน์หรือประชาชนทั่วไปตามบ้านเรานะคะ ทุกคนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามาดูซิว่าคำถามสิ่งเหล่านี้มันสร้างผลดียังไงในการประกอบธุรกิจส่วนตัวได้ประสบความสำเร็จนะคะ ข้อที่หนึ่ง นะคะ ง่ายไม่จำเป็นต้องอาศัยการอบรมหรือการรับรองก็สามารถทำให้เราหาคำตอบของคำถามนี้ได้นะคะ สามารถนำคำถามเหล่านี้นะ เราได้คำตอบจากคำถามเหล่านี้เราก็ทำจัดเป็นระบบระเบียบในการทำธุรกิจของเราได้นะ มันก็ดีกับ พอๆกับกระบวนการวิเคราะห์ในรูปแบบอื่นได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องไปทำศึกษาวิจัยให้ยุ่งยากนะคะ บางทีเราทำคำถามเหล่านี้ให้กับตัวเองเราก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ควบคุมความคิดทุกอย่างมุมมองต่างๆได้ สามร้อยหกสิบ องศา นำไปสู่การวางแผนการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เรามาดู ดับเบิลยู ตัวแรกนะคะ ดับเบิลยู ตัวแรกก็คือ who นะคะ who แปลว่าใคร นะ ใครคือลูกค้าของธุรกิจของเรานะ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า ลูกค้ามีจำนวนมากมายนะ และเราจะเลือกกลุ่มไหนล่ะ ให้เป็นเจ้าให้มาซื้อสินค้าของเรานะคะ เราก็ต้องคิดแล้วแหละก่อนที่จะทำธุรกิจนะคะ อันแรกเราจะดูสินค้าของเราจะขายเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือทุกทุกเพศทุกวัยใช้ได้นะคะ อายุอยู่ระดับไหนนะคะ ประถมนะ หรือวัยทำงานนะ หรือ ผู้เกษียณแล้วนะ หรือหนุ่มสาวท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะ อาชีพรายได้การศึกษาเราก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ว่าลูกค้าของเราอยู่กลุ่มเพศไหนนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถ้าเราได้ข้อมูลที่ดีชัดเจนนะ ถูกต้องเราก็สามารถนำไปวางแผนกลยุทธ์การตลาด และก็วางให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ดีนะคะ ในหัวข้อต่อไป ดับเบิลยู ต่อไปนะ ดับเบิลยู ตัวที่สองนะ What อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะ เราต้องศึกษารูปแบบไหนที่ลูกค้าต้องการนะ ปัจจุบันนี้ลูกค้าต้องการความสวยความงามนะ ศัลยกรรมตกแต่งอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นมามากมายนะ ต้องการท่องเที่ยวมีรถนะ รถหรู รถ แข่งต่างๆนะ ทุกคนก็อยากได้สินค้าที่ ตัวเองดูดีนะมีระดับนะดังนั้นผู้ประกอบการก็ต้องวางแผนนะว่า สินค้าที่เราจะขายเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหนนะ สามารถเข้าถึงเขาได้ไหมนะคะ ดังนั้นเราต้องมองนะ ว่าเขาต้องการอะไร อันที่สาม where ลูกค้าอยู่ที่ไหน นะคะ เป็นคำถามที่เราจะต้องมองก่อนคิดก่อนนะก่อนที่จะประกอบธุรกิจว่าลูกค้าของเราเนี่ย เขาต้องการสินค้าเนี่ยแล้วเขาหาซื้อสินค้า ที่ไหนบ้างนะ หรือกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาเดินทางไปที่ไหนบ้างเราต้องไปวางสินค้าจำหน่ายที่นั่นนะ หรือเราก็มีการทำการสื่อสารนะทางเพจทาง Facebook นะ Google นะในเว็บไซต์ทั้งหลายนะ หรือมีการประกาศโฆษณาหรือทำป้ายโฆษณาทำแยกต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราก็อาจจะมองให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราได้แล้วเราก็มองหาลูกค้ากลุ่มนั้นด้วยนะหรือเราอยากจะไปขายสินค้าที่ตามชายทะเลนะ เราก็ไปตั้งนะที่พักหาที่พัก หรือ หาที่หาเสื้อผ้าไปขายตามชายหาดนะหรือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหลายที่เราต้องการจะพบกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นนะ เราอาจจะเดินทางไปหากลุ่มไปขายที่นั่นก็ได้นะ ตัวต่อไปนะ ตัวที่สี่นะ เว้นนะ บอกว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีความต้องการสินค้าหรือบริการนะผู้ประกอบการก็ต้องหาคำตอบนะว่าลูกค้าซื้อสินค้าเมื่อไหร่ ช่วงเวลาใดต้องการต่อเนื่องหรือไม่อ่าเช่นกาแฟนะ นมสดนะเครื่องดื่มทั้งหลายปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าขึ้นมากมายนะเป็นคู่แข่งกันทุกระดับนะไม่ว่าราคาแพงราคาถูก สามารถลูกค้าสามารถหาซื้อได้ตลอดเวลานะผู้ประกอบการต้องวางแผนนะว่าลูกค้าปัจจุบันนี้ต้องการสินค้าเพศไหนแล้วแล้วก็สิ่งที่เราไปขายนั้นลูกค้ากลุ่มนั้นเป็นใครนะ ลูกค้ามาซื้อเมื่อไหร่นะเราก็ต้องวางแผนให้ดีนะ เช่นลูกค้า ชอบทานอาหารว่างนะช่วงบ่ายนะเราก็เตรียมอาหารว่างขายช่วงเช้าเป็นอาหาร อาหารเช้านะเราก็เตรียมอาหารเช้าเอาไว้นะอันนี้ก็เราก็จะตอบสนองความต้องการลูกค้าได้นะ ผลดีของการศึกษาข้อมูลนี่คือก็ลดต้นทุนลดความเสี่ยงในการดำเนินงานได้เพราะสินค้าบางชนิด เก็บไว้ได้ไม่นานนะ คำตอบเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องค้นหาให้ได้นะ อันที่ห้านะคะ Why ทำไมลูกค้ามีความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการนะ ผู้ประกอบการต้องมีสินค้าหรือบริการที่โดดเด่นเพื่อตอบสนองความต้องการที่ยังไม่มีใครทำได้และคือจุดเด่นที่แตกต่างที่ไม่มีใครเหมือนนะคะ จะต้องทำการวิเคราะห์หากลุ่มเป้าหมายก่อนที่จะประกอบธุรกิจ เช่น โทรศัพท์ มือถือนะ ปัจจุบันนี้เราเห็นว่าคู่แข่งทำมากมายเพื่อให้ลูกค้าเกิดความสนใจมากขึ้นนะ เช่น เปลี่ยนสีกรอบบางเบานะ ถ่ายภาพตกแต่งเองได้นะ การบันทึกข้อมูลจำนวนภาพได้เป็นพันสองพันภาพนะ หรือทำหายแล้วสามารถติดตามได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ลูกค้าก็เกิดความสนใจที่อยากได้นะ เราเป็นผู้ประกอบการเราต้องสร้างความแตกแปลกใหม่ให้กับลูกค้าอยู่เสมอนะคะ อันที่หกนะคะ how ผู้ประกอบการจะเข้าถึงลูกค้าของตนได้อย่างไรนะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ บางทีลูกค้าเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าการวางแผนการทำการตลาดเนี่ย ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีความรอบรู้นะคะ ปัจจุบันนี้แบบรวดเร็วทันใจผู้บริโภคมาก เช่น ขายสินค้าผ่าน Shopee ก็ได้นะคะ หรือ Lazada ก็ได้ หรือทางเพจ Facebook หรือสร้าง ไลน์ กรุ๊ปนะคะ การไลฟ์สดสาธารณะ การรีวิวสินค้า หรือผ่านสื่อโฆษณาต่างๆก็ได้ ปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยก็ทำธุรกิจอย่างรวดเร็วว่องไวนะ คนที่มีความรอบคอบฉลาดนะในการประกอบธุรกิจเขาก็ไปได้ดีได้รวยรวยเร็วนะ ดังนั้นพวกเราจะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีในการประกอบธุรกิจ หรือเราอ่านจากผู้ที่ประสบความสำเร็จเราก็สามารถทำธุรกิจให้ประสบสำเร็จได้เช่นกันนะคะ วันนี้ก็ขอพูดถึงสรุปว่า ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายนะในการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ แต่ก็ควรมีความละเอียดนะเจาะลึกถึงแต่ละคำถามจริงๆ เพื่อใช้ในการวางแผนนะคะวางแผนการตลาดให้ได้นะถ้าเราทำได้ดีทำได้ถูกต้องถูกต้องถูกเวลานะถูกความต้องการถูกคนธุรกิจเราก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการบรรยายแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ